ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดพลายชุมพลนะครับพบทั้งสองพี่มาด้วยพี่ส้มกับพี่ทอฟฟี่นะครับ
ครับผม ครับ
ค่ะ
วันนี้มาเป็นสักขีพยานแล้วก็อัญเชิญเทวดามาชุมนุมประทานพร
ครับ
อืม
พี่ทอฟฟี่มาทำอะไรครับ
ต้องบอกว่าเราต่อเนื่องมาจากวัดหนองทองที่เราไปทำการถวาย แล้วก็บวงสรวงพระเจดีย์ใหม่ที่เพิ่งสร้างเสร็จ
ครับ ครับผม
ค่ะ
นะครับผมแล้วก็
แล้วก็ร่วมหล่อ
ชายรูปหล่อองค์พระรูปเหมือน
รูปเหมือนพระเจ้าวาด
ก็เลยมาอัปเดตเรื่องที่เราเคยมาถ่าย The Ghost Secret ที่พลายชุมพลนี้นะครับ
ครับ ครับ
การสร้างโบสถ์ตอนนี้กำลังดำเนินการไปขึ้นหลังคาแล้วนะฮะ
ครับผม
ก็ยังดำเนินการสร้างกันต่อไป
ครับ
วันนี้ทอฟฟี่จะมาบวงสรวงครับ ขออนุญาตบวงสรวงท่านท้าวมหาพรหมชินะปัญชระ แล้วก็ปู่พญาอนันตนาคราช
ครับพญาอนันต์ ครับ
เพราะว่าผมจะทำเสื้อในรุ่นของครบรอบ หนึ่ง ปีเป็น limited ของอารายการ The Ghost Secret
อ๋อ
นะครับผมอันนี้
เขาเรียกว่าเสื้ออะไรท็อฟฟี่
เสื้ออะไรเขาเรียกเสื้ออะไรพี่
เสื้อโอวีพี ฮะ เสื้อ โอ วีพี
อ่า
นี่คือเสื้อ
อ่า
Overprint อันนี้เป็นเสื้อเฉพาะแนวเฉพาะทาง
ครับ
แล้วผมทำแค่ร้อยตัวประมาณนี้
โอ้
อืม
นะฮะ
มีน้อยชิ้นด้วย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาเขาบังคับให้ทำร้อยตัวคือขั้นต่ำสุด
อ่า
แล้วมัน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 แพง
อ๋อ
มันราคาสูงค่ะ
ครับครับอืมอืม
มันราคาสูงมันหลายแสน ผมก็เลย
ครับ
อยากจะให้มันเป็น limited ที่อยากจะเอาเก็บไว้ให้ทีมงานเรานี่แหละ แต่ทีมงานเรามีแค่สิบกว่าคนไม่เกินยี่สิบคน
ครับ อ๋อ
เราก็ต้องหาเพิ่มอีกสักประมาณแปดสิบท่านเพราะฉะนั้นแปดสิบท่านที่จะมีเสื้อเหมือนเราเนี่ยนะฮะ
ครับ อ๋อขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมากครับแจกทีมงาน
ก็จะมี รูปของครูบาอาจารย์ของอาจารย์โอเล่ก็คือท่านท้าวมหาพรหมอยู่ข้างหน้า
ครับ ครับ
ค่ะ
ของพี่ส้มก็จะเป็นองค์ปู่พญานาคสีทอง
ครับ
ค่ะ
สวยงามของผมก็จะเป็นอากงเฮ่งเจีย
ครับ
ข้างหลังก็จะมีชื่อรายการของเราแล้วก็เป็นรูปสวยแล้วกันเดี๋ยวผมจะให้ดูแบบ
โอ
โอ้โหแค่
นะฮะ
เค
แค่เห็นแบบล่างๆเนี่ยบอกโอ้โห
นะ
ครับ
งามงดงาม
สวยมากเลย
ก็
บางบางบางคนที่เขาเล่นเขาเล่นเสื้อแบบนี้อาจารย์
ใช่ครับ
ครับ
ตัวละเป็นแสนอาจารย์
ครับ
อ๋อ
คนที่เขาเล่น
เขาเรียกเสื้อเสื้ออะไรนะครับอันนี้
คุณ โอ วี พี Overprint ครับ
โอวี พี Overprint อ๋อ
นะฮะ
มันจะเป็นลายต่อเชื่อมกันนะคะ
อ๋อ
ที่แขนจะมีลายที่มีอะไรเงี้ยครับ
สวยมาก
ครับครับ
คุณแจ๊สเขาคุณแจ๊สชวนชื่นเขาชอบมากสไตล์นี้นะครับ
อ่าครับผม
อันนี้ก็จะเป็นแนวเฉพาะนะครับ
ครับ
ไม่เป็นไร เอฟ ซี ของ The Ghost Secret ถ้ารอเสื้อรุ่นนี้เดี๋ยว The Ghost ทำแน่นอน
ครับ
อืม
นะครับแต่ของผม
แต่ผมว่ามันความเป็นมงคลมันมีตรงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยแหละ
ครับ ครับ
ค่ะ
นะฮะเสื้อนี้ใส่ได้สบายใส่ไปเที่ยวใส่อะไรก็ได้นะครับ
ครับ
แต่ได้หมด
ผมนะ
ครับแต่ราคาค่อนข้างจะสูงนิดนึง
แล้วก็เป็นมงคลด้วย ค่ะ
ครับ
สูงไม่นิดอ่ะสูงเยอะเลยล่ะ
เดี๋ยวให้ทอฟฟี่จัดราคาสูง
ในโลก
เป็น
ไว้ก่อน
นี้มีอยู่ร้อยตัว <laughs> ในโลกนี้มีอยู่ร้อย
limited ครับ
ใช่ใช่แล้ว
ตัว นะครับ
<laughs> เดี๋ยวให้ดูแบบ
ค่ะ
นะ
กัน
อ่ะ
ครับผมไป
ก็เลยถือโอกาสขออนุญาตนะครับบวงสรวงทำให้เป็นถูกถูกต้องตามตามสมควรประเพณี
ประเพณีนิดนึง
ใช่
ครับ
ครับผมครับ
แล้วค่ะ เริ่มต้นตรงนี้เลยก็คือมากราบนะคะคุณตาคุณยายตาจันดีกับยายศรีนะคะ
ครับ
ครับ
เพื่อเป็นมงคลนะคะว่าเราจะกระทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จลุล่วง
ครับ
ครับ
ไปได้ด้วยดี
ครับ
ตรงนี้ต่อไปอาจารย์ จะไปที่ท้าวมหาพรหม
ไป เท้ามหาพรหมก่อนเลยพี่ส้มนะครับไปตามมาครับ
ได้ค่ะ มาค่ะ
เอาละฮะ
เอาละครับตอนนี้
เดินเข้ามาในลานหน้าท่านท้าวมหาพรหมฝนลงเลยนะครับ
มงคล ท้าวมหาพรหมชินนะปัญจระใช่ไหมคะอาจารย์
สาธุ ใช่ครับผม
ปัญจระหรือพัญจระ
ครับ
ปัญจระ อันนี้คือ อาจารย์บอกว่าเป็น
ผมนับถือนะพี่ส้ม
เป็นนับถือเป็นอาจารย์ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์ ตั้งแต่แรกผมรู้จักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนอกจากพระพิฆเนศแล้วเนี่ยที่มาคู่กันคือท้าวมหาพรหมชินปัญชระ
สาธุ อ๋อ
อันนี้เนี่ยการสวดชินบัญชร
อ
ผมเริ่มสวดชินบัญชรตอนผมอยู่ปสี่
๋อ ชินปัญจระ
อ่ะปสี่เริ่มชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวานังปสี่เริ่มสวดเพราะอยากสวดบทนี้
โอ้โห
เขาก็เลยบอกว่าท้าวมหาพรหมชินปัญชระมีแม่ครูอยู่ท่านหนึ่งเขาก็บอกว่ามีรูปองค์ผมได้องค์แรกเลยนะ
เฮ้ย แปลกมากเนาะ
ท้าวมหาพรหมชินปัญชระเป็นทองเหลือง
ค่ะ
นะตั้งแต่ตอนตอนสมัยเด็กๆอ่ะ
ปสี่อะนะ
อันนั้นน่ะ ใช่ครับมาไว้ที่บ้านก็ยังอยู่ที่บ้าน
โอ
เป็นทอ้งเหลืองเลยประมาณเนี้ยพิมพ์นี้เลยฮะ
ค่ะพิมพ์นี้เลยนะคะ
พิมพ์นี้เลยมีเต่ามีมีนาค
ครั้งแรกที่เรามาวัดพลายชุมพลพอเดินเข้ามาอาจารย์โอเล่ตกใจโอ้โห
นะ มีเต่ามีนาค
มีคุณครู
เหมือนดึงดูดนะครับเหมือน
ค่ะ
ครับ
ครูบาอาจารย์นะครับ
มีครูบาอาจารย์ที่นี่ด้วย
ดึงดูดให้เรามาทำรายการ
นี่เป็นการประพรมน้ำมนต์นะคะ
ใช่ แต่
ไม่ต้องกลัวเลยอ่ะไม่ไม่มากกว่านี้แน่นอน
แต่ท่านเนี่ยคุ้มครองคุ้มครองมาตั้งนานแล้วนะครับ คุ้มครองมา ปกปักรักษามานานแล้ว
สาธุหยุดแล้ว
โอเค
สุดยอด
เนาะ
สาธุ
มหาเลิกมหาชัยมากๆเลยครับเฟ่
มาพรมน้ำมนต์
พรมน้ำมนต์จริงเลยท่าน
ขอจงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ระดับพรหม อันมี จตุมหาราชิกาตาวติงสา ยามาดุสิตานิมานรดีตปรมิตวัสวตีขอจงลงมาและพรหมอีกทั้งหลาย สิทธิพรชัยให้ด้วยละกันระดับ
สาธุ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 
นี่จุดเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เมื่อกี้ฝนตกนะครับ
ครับ
ใครได้เสื้อ
โอ้
ก็เป็น โอ วี พี
โอ อี พี อันนี้ไปเนี่ย
ครับ The Ghost Secret รุ่น Limited Edition
นะ ผมบอกเลยมงคลบารมีครับ
นะครับ แสดงความจำนงมาแล้วให้ครบนะครับเพราะว่าของผมทำ
ได้ครับ ขอ
เดี๋ยวไปเอาเอาทิชชู่
แจกทีมงาน
ได้
แค่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ ตัว ใครที่จะมาเสริมให้ครบร้อยเนี่ย ถ้าผมทำแค่ ยี่สิบ ตัว เพราะว่าทำแค่ ยี่สิบ ตัวเขาไม่ทำให้ไงพี่ต้ม คือแล้วทำร้อยตัวแล้วเอาเงินที่ไหนไปทำ <laughs> แต่อยากได้เสื้อรุ่นนี้ไง
ควายเผือกค่ะควายเผือก
อุ้ยแล้วแช่เหลือแต่หัวกันน่ารัก
เออ
แล้วดูมองดิดูมองตาปริ๊กปริ๊ก
นึก นี่
ครับ
ถ้ามองไปเหมือนหุ่นเลยอะ
เออแล้วเขา
เออ
เหมือนดินน้ำมันปั้นน่ะ
ลงพร้อมกันเลย
ดูดิ
นะ
เออ ทำไมพร้อมใจกันลงทุกตัวแล้วก็โผล่แต่หัว
เออ ใช่ค่ะจะช่วยอาจารย์นะคะมาละ
เนาะ
น่ารักอ่ะ
วัดนี้เนี่ยเขาไถ่ชีวิตไงไถ่ชีวิตโคกระบือพี่
ค่ะ
ก็คือเป็น
ท็อปก็ ใช่
กระบือเผือกควายเผือกนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
นะฮะไปเหลือ
แดดออกละ
ไป
บวงสรวง
ท้า
พญา
พ่อปู่พญานาค
ท้าวพญานันท์นะ
อนันตนาคราช
อนันตนาคราชตรงนี้เหมือนลักษณะที่เอ่อพระอาจารย์นาคทำเหมือนเป็นหน้าถ้ำตรงนี้จะเป็นสัตว์เหมือนสัตว์ป่าในหิมพานต์ในอย่างนี้ไหมคะอาจารย์
ครับผม ครับ อ่าใช่ครับผมอันนี้น่าจะเป็น
มองแล้วนะคะ
น่าจะเป็นนร
กิเลนไหมคะ
นรสิงห์
นรสิงห์
นรสิงห์มากกว่านะ
มีงวงด้วย
มีงูอ่าคชสีห์โทษที
คชสีห์
คชสีห์
มีงวงมีงา มีหงอนใช่ไหมครับ
งอนใช่
มีหงอน
ครับ
คชสีห์
น่าจะเป็นคชสีห์
ด้านหน้านี่เป็นสระนะคะนอกจากมีสระใหญ่ตรงนี้ก็ทำเป็นสระ
อ๋อมีสระ
อันนี้
เล็กด้วย
น้อย
ผมก็ได้บอกบุญไปเหมือนกันนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าจะทำสะพานเหมือนว่าให้ลงไปที่ท่าน้ำได้สะดวกเผื่อจะมีกิจกรรม
อ๋อ
ช่วงลอยกระทงอ๋อ
ลอยกระทงเอ่ยหรือปล่อยปลาอะไรก็แล้วแต่ที่
อ๋อ ครับ
ค่ะ
จะต้องใกล้น้ำ
อ๋อ
นะครับอันนี้ผมไม่ได้บอกบุญไปแล้ว
ครับ
ค่ะเลยค่ะ
โบสถ์ก็บอกบุญอยู่เรื่อยๆนะครับ
เราจะ
ครับ
ผมเพราะว่าเขายังสร้างไม่เสร็จ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
นี่แหละคือศาสนาของเรานี่แหละคือวัดของทุกคนนะครับผม
โอเคได้ร่วมบุญกันเรื่อยๆค่ะ
นะก็ให้เราได้มาคือสร้างเอาไว้ก็ให้พวกเรานะครับวันนั้นเรามาเห็นเนี่ยพญานาคกี่เศียรเนี่ยพี่ท็อปพี่
ร่วมกัน พระอาจารย์ ค่ะ
พี่ส้มเนี่ย
หนึ่งพันเสียน
นับดูพันเศียร
ของแท้นะครับ
ของแท้เลย
นะ
จำนวนพันจริงๆนะฮะ
หนึ่งเดียวในประเทศนะครับพันเศียรลองนับดูครับถ้าไม่เชื่อใครมาเนาะ
ครบครบหนึ่งพันเสียนจริง
นะลองนับกันดู
ใช่เพราะว่า ท่านทำครบจริงๆฮะ
ๆใช่ค่ะ
ครับ
นับเลย
โอ้โหแล้วพระอาทิตย์ตรงพอดีเลยอะ
แล้วข้างล่าง
สวยมากเลยนะ
สวยงามมาก พระอาทิตย์อยู่ตรงหัวเราเลย
ใช่ค่ะบนยอดเลย
นะครับตอนนี้ นะด้วยเลิกนี้ด้วยอะไรแล้วเนี่ยท่านเตรียมของมงคลมาซึ่งปราศจากเนื้อสัตว์
ที่จะเปิดทำเสื้อตัวนี้ก็คือเป็น pre-order ใช่ไหมท็อป
เป็น pre-order ครับเพราะว่าน่าจะมีไซส์ให้เลือกแล้วก็ ให้เขาสั่งว่าจะอยากได้ไซส์ไหนเพราะว่าปกติเสื้อรุ่นแบบพวกนี้มันจะเป็น
ครับ
โอเวอร์นะ
oversize อยู่แล้วครับไซส์ใหญ่
ใช่
อืมครับผม
ผู้หญิงใส่ได้แนวเท่ๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็ฮิปฮอปฮิปฮอปหน่อย
ฮิปฮอป
ครับ
อ๋อ
อย่างพี่ตัวเองอย่างเงี้ยก็คือน่าจะเป็น แอล เอ็กซ์ แอล ได้เลย
ใช่ครับ
นะ
ฮะ
ปกติซึ่งถ้าเสื้อ ทั่วไปก็จะใส่แค่ไซส์ M
ใช่ครับใส่กางเกงขาสั้นกางเกงยีนแบบแนว
นะคะ ใช่
street แบบเล่นสเก็ตอะไรเงี้ย
แนว street ผ้าใบอ่า
อ๋อ
อันนี้จะเฉพาะจริงๆนะคุณผู้ชมเฉพาะจริงๆเฉพาะแบบ
ครับ
เฉพาะสายเฉพาะแนวจริง
ก็จริงๆ
นะ
บางคนก็ซื้อเก็บได้เพราะว่ามีกล่องเป็นกล่อง
แล้ว ซื้อเก็บ
limited เลยครับ
โอ้โห
ครับ
เป็นกล่องปั๊มเป็นรูปเสื้อนั่นแหละฮะ
อ๋อมีกล่องให้ด้วยใช่ไหมฮะ
มีกล่องอย่างดีครับมีถุงซิปอย่างดีแล้วก็ข้างในก็อาจจะมีสติ๊กเกอร์มีอะไรเป็นของเขาเรียกว่าเป็น
อ๋อ ครับ
gift set
อ๋อ
ชุดใหญ่ใหญ่ๆเลย
ครับ
มอบให้เป็น ไม่ใส่ก็ได้เก็บเป็นที่ระลึกก็ได้
ใช่
เป็นที่ระลึก
อ๋อครั้งแรก
ครับ
อ๋อครับผม
นะคะ แล้วก็ไม่ถึงร้อยตัว
ครับอันนี้คือ
นะคะ
begin เลยนะฮะถามว่ารุ่นนี้คือเป็นรุ่น ของวงครบรอบหนึ่งปี
อืม
YouTube ในการลง YouTube ครั้งแรกวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคม
ครับ ใช่
ค่ะ
ครบรอบหนึ่งปีของ
นะครับ
YouTube เรา
ครบรอบหนึ่งปี
ครับ
อ่า
แล้วก็ถ้าสมมุติว่า feedback ดี
ตอนนี้ไหมคะ อาจารย์
ใช่ครับตรงนี้เลยครับ
อาจจะทำอาจจะทำรุ่นต่อไปก็เป็น
feedback ดิ
อี พี อี พี ไป
ใช่
จะคัดเลือก อี พี ที่แบบเด่นๆ
เด่นเด่น
สมมุติว่าใครชอบ อีพี
มาร้อยเนาะมาร้อยเนาะ
ไหน
ครับ
เป็นเรื่องนี้นะ
อ่าก็คือก็จะ
อ่า
ตัวเสื้อ
เรื่องราวจะอยู่ในในเสื้อ
ในเสื้อ
ครับ
แต่ละ อี พี ไปนะครับ
โอ้โห
นะ
แต่อันนี้ปฐมฤกษ์ครับเริ่มเริ่มจัดสร้างครั้งแรก
เยี่ยมเลย
ผมเชื่อเลยเลยว่า ญาติธรรมกัลยาณมิตรของเราเนี่ยถ้า ได้ไปแล้วเนี่ย
ครับ
เจ๋งดี นะครับ
นี่เลยค่ะที่อาจารย์บอกไว้ตอนนั้นที่เรามาถ่ายนะคะ The Ghost Secret ค่ะ
ครับ
ก็จะมาไขความลับที่วัดพลายชุมพล
อ๋อ
อาจารย์โอเล่บอกว่า
ลอดโบสถ์
สมควรทำเป็นการลอดโบสถ์
อืมลอดใต้โบสถ์
บันไดห้าขั้นเป๊ะเลยค่ะอาจารย์
โอ้ถูกต้องครับผม
ถูกต้องเลย
นะ
ลอดก็คือจากทางนี้
แล้วก็จริงจริงๆ
จริงๆลอดต้องลอดฝั่งนู้นมานี่หรือ
ลอดจากทางนู้น
ต้องลอดฝั่งโน้นจริงๆต้องลอดฝั่งโน้น
ฝั่งนี้เป็น
ฝั่งนู้นเป็น
ลอดฝั่งนู้นมานี่
ลอดฝั่งโน้นมานี่ออกฝั่งนี้
เป็นช้างใช่ไหมคะ
ใช่ฝั่งโน้นเป็นช้างฝั่งนี้เป็นปากพระราหู
ช้าง
อ๋
อ๋อ
พระราหูเป็นเป็นองค์เลย
อ
ครับ
ด้านนู้นคือจากทางเหนือ
กำลังอ้าออกจากปาก
ถูกต้องไหมคะอาจารย์
ใช่ครับผม
ก็จากทางเหนือมาทางใต้อ๋อ
มาทางใต้ นะครับผม แล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นดาราจักร นะ
ครับ
พวกเกี่ยวกับจักรจักรราศีต่างๆเมษพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุมพิจิกธนูมังกรกุมมีน อาทิตย์จันทร์อังคารพุธมีหมดเลยสิบสองนักษัตริย์สิบสองราศีชวดฉลูขันเถาะ
ถามเป็นความรู้
เหมือนลอดมาครับผม
ถามเป็นความรู้อาจารย์อย่างนี้ลอดเนี่ยต้องลอดกี่รอบคะ
ครับ ครับ ถ้าทำทักษิณาวัตรอย่างน้อยบูชาเนี่ยพระพุทธเจ้าอยู่บนหัวเนี่ยพระธรรมเจ้าก็อยู่ในเนี้ยนะพระสังฆเจ้าก็ขึ้นมาปฏิบัติกันผมแนะนำสามรอบ
ค่ะ
สามรอบ
สามรอบ
นะสามรอบ นะสามรอบนี่ก็คือเราจะเวียนทวนเข็มนาฬิกา
ค่ะ
โบสถ์นี้ใช้เฉพาะนะอันนี้ตามความเชื่อนะ
ครับ
ใช้วิจารณญาณสะเดาะเคราะห์
โหเย็นเจี๊ยบเลย
นะเขาเป็นอากาลิโกคือทวนเข็มนาฬิกา
อ๋อ
ครับ
ให้มันเหนือกาลเวลาไว้ให้มันเหนือซึ่งกาลเวลา
อ่า อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าทางนี้
อ๋อ
รอด
เข้าทางนี้ลอดเข้าทางเหนือ
เข้าทางเหนือ เข้าทางเหนือ
นะครับ
แล้วเราก็วนออกมาทางนี้
ออกทางใต้
วนออกมาทางนี้
ไปทางหน้า
นะ
แล้วก็ไปทางนู้นแล้ว
โบสถ์
ไปทางหน้า
ก็ไปวนมาใหม่
แล้ววนมา
โบสถ์แล้วก็วนมาทางนี้ นะ
อะไรอย่างถ้าเป็นโบสถ์นี้ถ้าเสร็จสมบูรณ์เราจะบวชนะครับแล้วแห่นาคเนี่ยเขาต้องวนยังไงฮะ
ทักษิณาวัตรตามปกติตามเข็มนาฬิกา
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ตามปกติตามเข็ม
อ๋อ
นะครับนะ แต่ยังมีอีกบางคนถ้าไม่สะเดาะเคราะห์แต่ว่าอยากจะมีโชคมีชัย
พระอาจารย์ อ้าว
นะ
ได้เหมือนกัน
ก็ต้องลอดเข้ามาอีกแต่ก็ต้องเวียนตามเข็มนาฬิกาอ้อมข้างหลังโบสถ์นิดนึง
ตรงนี้นะคะ
อ๋อ
นะ
ใครจำไม่ได้จดไว้เลยนะคะหรือว่า
ครับ
ครับ
เขาเรียกอะไรอ่ะ กด กดบันทึกไว้ตรงนี้บันทึกเอาไว้นะคะเพราะว่าพอถึงเวลาจริงๆนะเอ๊ะตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาแต่ว่าก่อนจะถึงวันนั้น
จดบันทึกอ่า ครับผม ครับ
ครับ
ตอนนี้โบสถ์ยังไม่ยังไม่แล้ว
ยังไม่แล้ว
ใช่
ยังไม่สำเร็จนะคะ
ยังไม่เสร็จแล้ว
เดี๋ยวจำไม่ได้ถ้า O C U on Air ก็คัดลอกลิงก์เทปนี้เอาไว้แล้วก็เอาไปวางในบันทึกก็ได้ครับ
เออ
ครับ
อ่าไปวางบันทึก
ใช่เลย
ก็ยังเหลืออีกอีกพอสมควรนะครับก็
ซึ่งว่าปลายปีนี้ก็น่าจะชัดเจนถึง
หลังคา
เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะน่าจะได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ช่วยกันเนาะนะครับช่วยกันเนาะพุทธศาสนิกชนนะครับ
ช่วยกันค่ะ ก็มีญาติโยมช่วยกันมาพอสมควรค่ะแต่ว่ายังยังไม่พอนะ
นะ
เหมือนเดิมไหมฮะอาจารย์ก็ให้แฟนคลับ O C U แล้วก็ The Ghost Secret ที่ดูรายการช่องนี้อยู่
ครับ
ให้โอนเข้าบัญชีวัดพลายชุมพลโดยตรงเลย
พลายชุมพล ครับ
ใช่
นะครับผมเดี๋ยวขึ้นเลขที่บัญชีวัดไว้ให้
นะครับ ครับ
เชื่อได้เลยว่าคนที่ดู The Ghost Secret ก็ได้ดู O C U เหมือนกัน
ครับ
ครับ
แล้วก็จะเห็นความเจริญงอกงามของศาสนสถานนะคะ
ศาสนสถาน
ครับ
นะ
ว่าหลังจากที่วันนั้นที่เรามาเนี่ยยังไม่ได้เป็นแบบนี้เลย
ครับ
ครับ
ตรงนี้ยังไม่มีอะไรเลย
ครับ
ครับ
ตอนนี้คือเริ่มคลี่คลายออกมาแบบเริ่มสวยงามแล้วนะคะ
หลังคาเริ่มขึ้นชั้นสองแล้วเริ่มขึ้นชั้นสองแล้วครับ
หลังคาเริ่มขึ้นแล้ว
นะ
ใช่
ตอนนั้นยังไม่มีนะไอ้ขอบขอบเนี้ยยังไม่มีนะ
ไม่มี
ใช่ครับ
นะยังว่างเปล่าหมดนะครับผมนะ พี่ส้มพี่ทอฟฟี่ลองลองเข้าไปดูกันไหม
โอ้ ค่ะ
ว่าเป็นยังไง
อาจารย์แค่แค่อยู่ตรงนี้
ครับ
อ่า
เย็น
เออแล้วถ้าลงไปจะเป็นยังไง
บรรยากาศแตกต่าง
ครับเย็นเลย
อาจารย์ระวังหัวนะครับ
อ๋อลงมานี่เราเดินได้ปกติ
อ๋อ
ก็จะมุดแค่ตอนเข้ากับตอนออก
อ๋อ
แต่พอลงมาเราก็ เดินได้
ร้อย ร้อยเจ็ดสิบสบายสบายเลย
ครับ
ใช่
ตรงตรงนี้ที่ส้มที่ที่บอกอาจารย์เอาไว้เนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น พระประจำวันเกิด
ประจำวันเกิด
นะครับก็คือเทพ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย คู่กัน
เป็นภาพวาด
เกิดเกิดวันอะไรครับ
สุขค่ะ
เกิดวันศุกร์ศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาอ่าอังคารก็จะคู่ตรงกันเลยเกิดวันอะไร
ผมอังคารครับ
อ่าศุกร์กับอังคารก็อยู่ด้วยกัน
ใช่ อยู่ด้วยกัน
ผมวันอาทิตย์ก็ต้องก็จะเป็นคู่เป็นคู่เขาเรียกว่าดาวคู่มิตรนะเหนือขึ้นมาหน่อยนะครับผมตรงนี้ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ช่องหนึ่งสองสามสี่สี่ช่องสี่สามสิบสองสิบสองราศี
ครบเลย
นะสิบสอง
พอดีเป๊ะเลย
ครบเลย
ราศี นะ ชวดฉลูเกิดปีอะไร
มะแม่
มะแม่เกิดปีอะไรครับมะเมียอ่านพอได้อยู่มะเมียมะแม่ไล่กันนะครับผมตรงนี้เป็นม้าแล้วเราก็สร้างตามคติความเชื่อ
มะเมีย
มะแม่
ค่ะ
มะแม่เนี่ยอ่าแพะนะมะเมียม้า
ม้า
มา
เทวดาผู้หญิง มะเมียอ่าไม่แน่ใจอ่ามะเมีย
มะเมีย
มามี
อ่ามะเมีย
ม้า
มาแม่
มะแม่แพะ
มะแม่มะแม่เทวดาผู้หญิง
ค่ะ
มะเมียเทวดาผู้ชาย
อ๋อ
อ่ามะเมียโทษทีมะเมีย
ม้า
ผู้หญิง
ผู้หญิง
ผู้หญิงเหมือนกัน
ผู้หญิงทรงม้าใช่ นะอยู่กันได้คู่มิตรคู่ธาตุต่อไปครับผมก็จะมีนักอ่าจักรราศีละ
ผู้หญิงเหมือนกัน
จักรราศีอยู่บนดวงดาวและ
ด้านบนข้างบน
บนดาวกำหนดเป็นดาวมาเลยเดี๋ยวเราเขียนเป็นดาวเลยแล้วก็ตรงนี้ก็มียันด้วยนะพี่ใต้ฐานเนี่ย
ใช่
ของมงกุฎพระพุทธเจ้ายันอะไรก็แล้วแต่เป็นคำจารึกลงไปนะครับเป็นคาถาต่างๆ
อ๋อ อันนี้อันนี้ อาจารย์ได้ได้คุยกับพระอาจารย์นาคเนี่ย
ได้แจ้งกับหลง
แจ้งไว้แล้วครับผมนะฮะอันนี้บอกวางสเกลของผังจักรวาลไว้เรียบร้อยนะครับผม
อ๋อ อันนี้อันนี้ขอขยี้นิดนึง
ครับ
ครับ
ทอฟฟี่ปีมะเมียส้มปีมะแม่เนี่ยเป็นเป็นคู่มิตรกัน
ครับ คู่มิตรกันครับ
ทำงานด้วยกันได้แล้วก็เกิดวัน
ครับ วัน
อังคาร
วันอังคาร
ก็ได้ วันก็ผ่าน
อังคาร
กับศุกร์
ปากหวานอังคารรับเอา
อังคารรับเอา
อาทิตย์เนี่ยไปด้วยกัน
วันอาทิตย์เป็นมิตรกับครู
อ๋อจริงๆเราคือเขาวาง
เป็นมิตร
จันโฉมตูชุด
ไปแล้ว
เขาวางไว้แล้ว
พุทธนงยาวอ่ะเขาวางไว้แล้ว
เขาวางไว้แล้ว
บอกว่าถึงเจอ
ไม่งั้นเข้าไม่ได้พี่
เอ่อ
ถ้าไม่เจอวันอังคารไม่เจอวันอาทิตย์พี่ทำงานยากมาก
อ่า
อ๋อ
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็จะไปด้วยกันไม่ได้
ครับ
เออเนาะแปลก
เพราะมีคนเคยมีคนทักไงบอกว่าพี่ส้ม
อืม
เคยมีผู้ชายมาจีบคนหนึ่งเขาบอกให้เดินไปถามเลยว่าเขาเกิดวันอาทิตย์หรือวันอังคารไหมถ้าสองวันนี้
ครับ
ถ้าหลุดจากสองวันนี้ไป
คุณไม่ต้องเอา
ไม่ต้องคุยเลย
อืม
จริงอาจารย์
นะอันนี้คือสถิติความเชื่อทางสถิติแต่มันเป็น
ผมเชื่อ
เอามาทำสมมติฐานได้
มันเป็นจริงสำหรับเราอะ
อ่าอ่าอ่า
ครับ
เห็นไหม
ครับผม นะโอเค
อันนี้คือแจ้ง ท่านเจ้าอาวาสเรียบร้อยแล้วโอเคเลย
แจ้งพระอาจารย์แล้วใช่ครับผม ครับโอเคนะครับตรงนี้
แสดงว่าโบสถ์เสร็จนี่
ไม่อยากออกอะ
ตอนเย็นเนี่ยเย็นข้างนอกตอนนี้ร้อน
ไม่อยากออก ใช่อยู่แล้วไม่อยากออก
ไม่อยากออกเลยข้างในเย็นมาก
ฮะ
แสดงว่าโบสถ์เสร็จปุ๊บ ทุกอย่างเสร็จตามที่อาจารย์ บอกไว้ปุ๊บใครมารอดโบสถ์นี้ก็ถือว่ามีความเป็นแบบสิริมงคลมากเลยใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับ
รอดปลอดภัย
รอดปลอดภัย
ครบทุกอย่างเลยอ่ะ
นะ
พ้นพยานอันตรายโอ้โหตอนนี้เอาต้นไม้มาลงแล้ว
เคราะห์ ล้อมต้นไม้มาเพื่อปรับทัศนียภาพ
โอ้โห
คือถ้าสร้างเสร็จคงสวยอะในสุโขทัยเนี่ยครับผม นะ
เป็นแลนด์มาร์กอีกแลนด์มาร์กหนึ่งที่ให้
ครับ
คนต่างจังหวัด
จริงๆแล้ว
มาเที่ยว
ครับ
วัดเนี้ยอยู่
ครับ
อำเภอเมืองนะแต่ออกมา
อ่า
บ้านนอกบ้านนอก
เหมือนแบบบ้านนอกอะคือผ่านทุ่งนาผ่านอะไรและถ้าสมมุติว่าไม่มีต้นไม้ใหญ่เนี่ยร้อนมาก
ร้อนครับร้อนร้อน
นี่แหละฮะท่านเลยเอาต้นไม้มาพยายามปลูกให้เยอะๆเพื่อ
ท่านอยู่ท่านมองเห็นท่านรู้เลย
ให้ให้มัน
ครับ
มีความสงบร่มเย็น
คนเข้ามาได้ร่มเย็นนะคะ
ครับ
ฮะ
อาจารย์
อืมครับนี่ก็คือเรื่องราวของวัดพายชุมพลนะครับประกาศอีกครั้งใครศรัทธานะครับเราไม่มีใครครับผมก็เกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนิกชนพี่น้องชาวพุทธด้วยกันนะครับผมที่ใฝ่ในบุญใฝ่ในธรรมช่วยกันครับผมนะ
ค่ะ ไม่จำเป็นต้องทำ มีเยอะต้องทำเยอะไม่จำเป็นนะคะขอให้จิตเป็นกุศลเท่านั้นทำน้อยทำมากได้บุญเหมือนกัน
ครับ ครับ ได้บุญเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ หรือถ้าใครไม่มีเงินมีปัจจัยก็บอกบุญได้
อ่า
นะ บอกบุญได้แรงกายก็ได้แรงบุญแรงวิทยาทาน
แรง แรงบุญ มาทำอ่ามาทำนะคะบอกบุญ
ฉันไม่มีเงินเนี่ย เธอลองทำแทนฉันหน่อย ฉันจะได้ขออนุโมทนา
สาธุด้วย
นะอย่างนี้ก็ได้
โอ้ดีจังเลย
นะ บอกต่อๆกันไป ก็สำหรับวันนี้ครับ O SEE YOU ก็
ฝากไว้ที่จังหวัดสุโขทัยวัดพายชุมพล
ฝากเอาไว้ที่จังหวัดสุโขทัยครับผม
เจอกันคราวหน้า
เจอกันคราวหน้าครับ
วันนี้ก็ฝากเสื้อของท็อฟฟี่ด้วยนะคะใครที่สนใจก็เป็นเป็น
ครับ
pre-order นะคะจำกัดเลยไม่ถึงร้อยตัว
ครับ ครับ
นะคะ
เก็บไว้เถอะครับเก็บไว้เถอะแป๊บ
น่าจะแป๊บเดียวน่าจะหมดอะ
นะหมดอยู่
ก็
แต่พี่พี่
แล้ว
ถ้าผมผมผมจะบอกว่ามันทำมูลค่าหลายแสนนะผมอาจจะจำหน่ายในราคาที่คุณจะเป็นเจ้าของได้ในความ
อืม
limited ของมันนะถ้าผมทำเก้าสิบเก้า
อืม
ตัวก็อาจจะจำหน่ายในราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อ๋อ
อืมเข้าใจ
แล้วก็แค่นั้นพอรุ่นเฉพาะรุ่นนี้นะฮะ
ครับผม
เฉพาะรุ่นนี้
ครับ
ให้เก็บให้ให้เป็นของสะสมของเก็บ
ใช่
อ๋อ
ที่มี
ครับ
ถูกต้อง
คุณค่า
แล้วก็หาไม่ได้แล้วด้วย
ครับ
ครับ
นะคะ
ไม่มีละ
แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเราอาจจะถ้าสมมติว่า feedback ดีอย่างที่บอกถ้า เราหยิบ อี พี สมมติโอ้ตราบาปแห่งดาบโบราณมา
ครับ
เรื่องราวในเสื้อก็จะเป็นเรื่องราวของ อี พี นั้นๆอ่าเราก็จะทำเป็น
เป็นเรื่องราวของเขาเลยอ๋อ
อี พี อันนี้อันนี้ในอนาคตนะเรารอ
ครับ
อันนี้เป็นเป็นโปรเจกต์
ดูรุ่นแรกก่อนแต่รุ่นแรกเนี่ยคือสร้างแค่รุ่นเดียวเพราะว่าเป็นเป็นจุดเริ่มต้นของรายการ
ครับ
ครบรอบหนึ่งปียี่สิบเก้า
ครับ
กรกฎาคม
ฝากไปด้วยแล้วกันนะคะ O SEE YOU วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ
ครับ ครับ จะประมาณนี้ครับผม
ค่ะเชิญชวนทำบุญเหมือนเดิมค่ะ
ครับพบกันใหม่นะครับ
นะคะ
อาทิตย์หน้าครับ กับผมอาจารย์โอเล่นะครับ หรืออาจจะมีทั้งสองพี่
ครับ
มาร่วมด้วยนะครับ
หรืออาจจะมีแขกรับเชิญท่านอื่น
ค่ะ
ครับ
นะครับมาร่วมทริปกับอาจารย์
ครับผม
นะครับโดยที่ไม่มีพี่ท็อฟฟี่ไม่มีพี่ส้มก็ได้
ไม่มีพี่ส้มค่ะ
ครับ
ฝากไปด้วย
O SEE YOU นี่คือฟรีสไตล์ของอาจารย์เขาเลย
จะเจอกันใหม่ครับ
อาทิตย์หน้านะ
สวัสดี
อาทิตย์หน้าครับ
คะ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
ะ